ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่นะฮะสตรอเบอรี่ที่พี่สุชาติได้ทำเป็นไว้จุดเช็คอิน อันนี้ต้นจันผาไหมฮะเนี่ย จนจันผานะครับ สวยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวสักพักก็จะมาถ่ายนำเสนอ โอ้ขนำตรงนี้ก็ สบายมากนะฮะเย็นสบายนะครับ เป็นพื้นที่พักผ่อนว่างๆเวลาหลังจาก ทำงานทำเกษตรในไร่ในสวนนะฮะ
เราทำแบบชำแบบควบแน่น
อืม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก30กิ่งได้ที่ควบแน่นไว้
แล้ว เขาสั่งไหมฮะ
ไม่ได้สั่งอะทำไว้เผื่อเพราะเดี๋ยวเราจะเป็นโคกหนองนาโมเดลแล้วก็
อ๋อจะขุดโคกหนองนาตรงนู้น
ใช่แล้วเราจะเอาเตาไว้ทำพันธุ์ด้วยฝรั่งอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกัน
ครับ อ่า
แต่
โอ้
นี่เขาสั่งประมาณ20-30กิ่งแล้ว
กิ่งพันธุ์กิ่งฝรั่งกิมจูนะฮะ
กิ่งพัน ใช่
เดี๋ยวมาให้พี่บงดู มัน ปกตินี่ฝรั่งกิมจูนี่ตอนยากไหมครับ
ไม่ยากมันอยู่ที่เราเลือกกิ่ง
ไม่ยากนะ เลือกกิ่งเนี่ยเลือก
กิ่งคือไม่แก่มากเป็นสีน้ำตาลอย่างเนี้ยอย่าแก่มากไม่อ่อนมากไม่แก่มาก
ครับ อ๋อ อืม ครับ
คือเป็นหนุ่มๆอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วก็ตอน ก็มี
ตอนไม่ยากนะตอนปกติแล้วมีน้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษอะไรไหม
ไม่ยากนี่เราก็พอ ที่นี่จะใช้
เนี่ย
ไอเอ็มร้อยผสมกะปิเรือกะปิทาอย่างเดียว
เอ็มร้อยผสมกะปิผงชูรสอะไรประมาณเนี้ย
จ้า จ้าใช่
เหมือนที่เขาทำกัน
อันนี้นี่แกก็พอแล้วนี่ลืมแน่เลย
อืมอ๋อ
ลืมตอนจริงนี้
<laughs> อ๋ออันนี้
<laughs> พอ
ตัดไปแล้วลืม
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาห่อเพราะเราก็เนี่ย
เออ
ออกไว้ทิ้งแล้วก็มาหุ้มทีหลังได้
อืมครับ
ตรงนี้เพื่อให้ยางมันบางทีมันมียางนิดหน่อย
อ๋อถ้ามียางมันไม่ค่อยออกรากได้ไง
ใช่ยิ่งถ้าเป็นพวกละมุดอะไรต้องทิ้งไว้หลายวันเลย
อ๋อ
มันถ้าเราห่อเลยไม่แตกรากอย่างนั้น
อ๋อคือ
มันก็มี
เคล็ดลับก็คือว่า เนี่ยอย่างเคล็ดลับนะครับคุณผู้ชมอาการตอนเนี่ย
อันนี้ไว้สัก 2-3
ก็คือ เอาบากไว้2-3 วันนะฮะ ลอกออกไว้ให้ประมาณ2-3 วันให้มันแห้งก่อนแล้วก็ค่อยมาเอาตุ้มตอนมาห่อ
ค่อยห่อ
โอ
ไม่รู้ที่อื่นเขาก็ห่อเลยแต่เราเห็นทำอย่างนี้มันออกรากดีกว่า
้ อืม อ๋อ ออกรากดีกว่า
ที่ลอง ทำ
ครับ
นี่แกหลงอะไรจะ
อ๋อลืม
เวลานั้นต้องผูกเชือกไว้หมายเรา
แล้ว ที่เราห่อนี่ไว้เนี่ยฮะมันที่ว่าห่อลูกไว้เนี่ย
ห่อลูกกันเนี่ย
ลูกหนึ่ง
ลูกเดียว
ลูกเดียวนะฮะลูกเดียว
ไว้ลูกเดียว เนี่ยไว้ลูกเดียว
ครับ
เพราะมันไว้เยอะไม่ได้กิ่งมันเล็ก หัก
อ๋อกิ่งเล็กนะฮะต้นก็เล็กนะต้นเล็กกิ่งเล็ก
แล้ว ใช่
ต้นหนึ่งประมาณสัก10 ลูก20 ลูกได้ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นนะตอนนี้ห่อไปแล้ว200กว่าลูกแล้ว
200 ลูก
เขาก็สั่งเวลาห่อนี่เรา พวกกันเพี้ยมันลงนี่
เนี่ยฮะ
เราก็ต้องเด็ดตูดทิ้งอย่างนี้
อ๋อเด็ดไอ้ตัว
ใช่
เด็ดอันนี้มันทิ้งด้วย
เด็ดนี้ทิ้งด้วย
ครับแล้วก็ห่อไว้
ห่อแล้วก็ห่อ
คือเรากะปริมาณออกได้เลยว่า
ใช่มันกิ่งอย่างเงี้ย
จะให้มันออกเท่าไหร่
ใช่ใช่เราคุมไว้ว่าเออรุ่นนี้เราจะเอากี่ลูกอย่างนั้นนะ
อืมครับ
เก็บทิ้งหมดเลยเพื่อป้องกันเพลี้ย แต่ก่อนห่อเราก็ฉีดพวกน้ำส้มฟันไม้สักนิดนึง
อืม อ๋อ
เพื่อกัน
เอาน้ำส้มควันไม้ฉีด
ใช่
ก่อนห่อ
ฉีดก่อนห่อแล้วก็ห่อเพื่อป้องกันเพลี้ยนิดหน่อยให้ลูกมันสวยด้วย
เออ ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นว่าปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบ
ครับ
นี่ว่าเย็นนี้จะลง
เย็นนี้ลงอะไรครับบ้างครับเย็นนี้
หมักน้ำหมักที่งัวไว้
อ๋อ
ก็จะโฟเรื่องผักใส่ในสปริงเกอร์เลยเราไม่ต้องมาลดเก็บ
แล้ว อ๋อ อ๋อใส่ในถังเลยก็แล้ว
ใส่ถังเลย โน่หมักไว้เลยน้ำหมัก
โอ้โหใช้ได้นะ
ในน้ำหมักที่งัว
เออ แล้วก็เอาลงในสปริงเกอร์
ลูกผัก ใช่เดี๋ยวเอาไดโวจุ่มลงไปในถังก็ต้องละลายประมาณ200 ลิตร
อืมครับ
แล้วก็โฟอย่างเนี้ยมันก็ได้หมดเลย
ครับ
แล้วอมนี่รอ ใบหนานิดเดี๋ยวจะพ่นใบให้ใบมันร่วง
อืม อ๋อฮะฮะฮะ
เวลาเราพ่นใบเราใช้ ปุ๋ย น้ำมะพร้าวที่เราหมักเป็นยูเรีย
ครับ
ฉีดเลยเราไม่ต้องใช้ยูเรีย
อ๋อ ใช้ปุ๋ยน้ำมะพร้าวให้เป็นยูเรียแทนยูเรีย
แทนยูเรียเพราะมันเป็นยูเรียแล้วเราหมักอยู่แล้ว
ใช้ยูเรียจากธรรมชาติ ครับอ๋อโอ้โหเยี่ยมมาก
เหลืออยู่สักขวดมันจะหมดแล้ว
ครับ ทำยากไหมพี่
<laughs> มันไม่ยากมันใช้น้ำซาวข้าว1 ลิตร
อืม
แล้วก็
ครับ
น้ำมะพร้าว1 ลิตร
ครับ
แล้วก็ ซอสไอซีอิ๊วดำนิดนึงแล้ว
อืม
น้ำตาลทรายแดงช้อนหนึ่งเอียมช้อนหนึ่ง
ใช้ ใช้แทนยูเรียเลย
เป็นยูเรียม
ครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็ลอง
ก็พี่บงก็บอกว่าในก่อนที่6 เดือนเนี่ยก็ยังไม่ควรที่จะ เอาลูกไว้ก่อนนะครับสำหรับฝรั่งกิมจูเพราะว่ามันจะทำให้ต้นโทรมก็ประมาณสัก6 เดือนขึ้นไปนะฮะ6 เดือนขึ้นไปนี่ก็ถึงจะ ไว้ลูกเอาไว้ลูกนะฮะแล้วก็เริ่มเก็บขายเก็บกินได้แล้วนะครับลองดูนะฮะ ครับนะฮะ อ๋อเมื่อก่อน
กิ่งหัก มันสวยตรงมาได้
อ๋อ
ต้นใหญ่
เมื่อก่อนเป็นต้นใหญ่เพราะว่าเก็บลูกไว้เยอะ
ต้นใหญ่ กิ่ง
เกินไปนะฮะ
หักกิ่งหัก
กิ่งหักโอ้ดกจนกิ่งหักเลยนะฮะที่สวนของนันทวุฒิฟาร์มเนี่ยฝรั่งกิมจูอันนี้อีก2 เดือนจะมาดูอีกทีนึงนะครับ ต้นนี้เอาไว้กี่ลูกครับเนี่ย ต้นเกือบ20ลูกเลย
เกือบ20 ลูก
ครับอย่างต้นนี้20เกือบ20ลูกนะฮะก็คือว่า
เมื่อก่อนถ้ากิ่งใหญ่กว่านี้ตอนยังไม่ได้ทำสานะ
ครับ
เราไว้เกือบ50-60 ลูกอยู่
อ๋อตอนที่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง
เดี๋ยวเราใช้ไม้ปักใช่ใช่ใช้ไม้
ต้องใช้ไม้ปักช่วยเพราะไม่งั้นมันหัก
มันหักมันพาลูกไม่ไหว
ครับโอ้
หักเยอะ
ครับน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเวลาที่เนี่ย เรื่องของฝรั่งกิมจูเนี่ยเป็น
ดีกว่าปลูกทุเรียนนะ
นะ เป็นผู้เพื่อที่ปลูกระยะสั้นนะฮะระยะสั้นแล้วก็ให้รายได้ผลผลิตได้เร็วนะครับ
ใช่
ครับ
ได้ประมาณเกือบ500 โล
โอ้500 โลโอ้โลเท่าไหร่ฮะ
เขาขายยูโร40 บาท
โล40 บาท5 4 20ได้20,000
ประมาณนั้นนะ
โอ้ โอ้สบายเลยนะครับโอ้รอบหนึ่งสำหรับฝรั่งกิมจูที่มีประมาณกี่ต้นพี่บง
70 ต้น
70 ต้นนะฮะ70 ต้นสามารถที่จะทำเงินให้กับทาง สวนนันทวุฒิฟาร์มนี่20,000นะ20,000 กว่าบาทเลยทีเดียว
ใช่เพราะ แล้วเราทยอยเก็บเรื่อยๆมัน
นะครับ ฮะ
แต่ละรุ่นนึงก็เก็บแต่ละรุ่นครั้งที่แล้วเก็บอยู่ประมาณ2 เดือนคือเราไว้เรื่อยๆเรื่อย
ครับก็คือว่าเราให้มันหมุนเวียนออกหมุนเวียนกันออก
ๆใช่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  ทีหนึ่ง30 โล
ครับอ๋อหมุนเวียนกันออก
ขายได้ทุกวันบางทีเขามาซื้อถึงบ้าน
ขายได้ทุกวันนะ เขามาซื้อถึงสวน
สั่ง 2 โล 3 โลพอมีไหมเราก็ลงมาเก็บให้เก็บสดๆเลย
อืมครับ
ทีคนหนึ่งก็มา2 โล 3 โลเพราะพวกนี้มัน
อ๋อ
สามลูกโลหนึ่ง
ครับ
4 ลูก
อืม
5 ลูก2 กิโล
อ๋อ5 ลูก 2 กิโลนะฮะ
ประมาณ ใช่
เดี๋ยวตอนโต
ใช่เดี๋ยวตอนโตก็มา
อีกประมาณสักกี่เดือนมัน
อันนี้สัก กี่วันสองไม่ถึง2 เดือน
ไม่ถึง2 เดือนนะฮะ
เดี๋ยวจะบอกไป
ครับ
ต่อไปจะเก็บลูกนึง
อ๋ออีกไม่ถึง2 เดือนอีกไม่ถึง2 เดือนจะมาอีกครั้งนะฮะมา
เออ
ดูผลสุกมาดูผลที่สามารถเก็บได้ของฝรั่งกิมจูที่สวนนันทวุฒิฟาร์ม
ก่อนเก็บเอารถเข็นลงเลยใช้รถเข็นเก็บ
ครับ
คือ เพราะมันเลยถ้ามันเลยช่วงนั้นมันจะเน่า
อืมฮะ
ถ้าเรากล้วยเมื่อก่อนไม่มีกล้วย รอบ ประมาณ มัดหนึ่งก็เราขายด้วย
อืมฮะ
มันจะมีรูด้วยเนี่ย
อ๋อเพื่อที่จะให้ดูระบายน้ำ
ตรงนี้มันจะมีรู มันระบายน้ำดูเลย
อืม
เนี่ยมันจะมีรู
อ๋อเป็นถุงห่อแบบ
ต่อห่อฝรั่งโดยตรงต่อฝรั่งชมพู่เลย
ห่อฝรั่งโดยเฉพาะนะฮะฝรั่งกิมจูโดย ฝรั่งห่อฝรั่งห่อชมพู่โดยเฉพาะ
ใช่ นี่สั่งของนครปฐมมา
อืมครับ
โอ้นี่
เนี่ยคือเราอ๋อเวลาห่อเนี่ยเราต้องเด็
เด็ด
ดขั้วเด็ดอะไรเขาเรียกอะไร
ขั้วไอ
ไอเนี่ยมันออกก่อน
เขาเรียกอะไรก้นมันนะ
เด็ดก้นมันออกก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ถึงห่อเข้าไป
ใช่ ก็ปลูก โอ้ก็ไป
อ่า ครับ
ปลูกทบเดียวสองครั้งก็ได้
ลูกเล็กๆต้นเล็กๆนะฮะนี่คุณผู้ชมครับสังเกตดูนะฮะสังเกตดูเดี๋ยวพี่บงลองยืนเทียบกับต้นฝรั่งเนี่ยฮะ
อันนี้ตัดทำสาว
อันนี้ประมาณสักกี่เดือนฮะถึงต้นขนาดเนี้ย
อันนี้เราตัดกิ่งไปแล้วเพราะนี่มัน 2 ปีกว่าแล้ว
อ๋อตัดกิ่งไปแล้ว อ๋อ 2 ปีแต่
แต่ว่าถ้าปลูกอย่างนี้คือ6 เดือน
หก
ฝรั่งนี่6 เดือนพอเป็นเราเก็บเอาไว้ลูกได้แล้ว
6 เดือนก็เอาเก็บลูกไว้
ใช่ใช่
ทำลูกได้
ใช่
อ๋อครับ
มันก็โต ก็เป็นพุ่มสวย
แสดงว่าพืชทุกชนิดเนี่ยเราสามารถตอนกิ่งได้ทั้งหมดนะฮะ
มันไม่ทั้งหมดมันอยู่ที่พืชด้วยบางพืชเราชำมันจะเร็วกว่า
ครับ อ๋อบางอย่างชำมันออกรากเร็วกว่า
ใช่กิ่งชำออกรากเร็วกว่า
ครับแต่ว่าอันไหนที่ไปชำแล้วตายแล้วก็เราก็ตอนเอาใช้วิธีตอนเอา
ตอน ใช่แต่ถ้าว่าตอนน่ะรากมันจะเยอะกว่าทนโรคทนคือต้นมันทนกว่ามันมะกรูดเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมกับเสียบยอดหรือว่าตอนบางทีตอนมันให้ผลผลิตเร็วกว่าเสียบยอด
ฮะฮะ ก็ด้านนี้นะฮะก็เป็นขนำนะฮะแม่พี่บงนะครับ พี่บงนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพืชแล้วตอนนี้นะครับในการปลูกพืชปลูกผักนะที่นันทวุฒิฟาร์มนี่ก็สามารถที่จะมาปรึกษาพี่บงได้นะฮะใครมายะลานะครับโดยพี่บงบอกว่าถ้าเป็นตุ้มตอนแบบนี้นะครับตุ้มตอนแบบนี้ฝรั่งกิมจูเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะพี่
ไม่เกิน20 บาท
ประมาณ20 บาทนะครับสามารถที่จะสั่งได้ที่นันทวุฒิฟาร์มแต่ว่าถ้าหากว่าลงถุงแล้วก็ประมาณ35 บาทนะครับ35 บาท ตอนนี้ฝรั่งกิมจูก็เริ่มห่อเริ่มตอนนะครับเริ่มตอนรวมทั้งห่อลูกด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้แมลงวันทองเนี่ยเข้าไปกินนะครับ อันนี้ตอนกิ่งก็ตอนกิ่งไว้นะครับเพื่อ ขยายพันธุ์นะฮะสำหรับฝรั่งกิมจู ตรงนี้เป็นขนำนะครับโอ้นั่งสบายๆนั่งเล่นเวลาพักผ่อนจากการทำสวนนะฮะก็ เอาไว้นั่งเล่นได้